ขอชมนะ
ครับผมได้พ่อได้พ่อ มีสองลาย
<laughs>
อันละ60เหรอ
คอยด้วยความมีหวัง
ลายราศีอะพ่อ
สักวันคงได้เห็น
ฮะ
ลายราศีเขาบอกราศีอะ
หน้า หากแม้ วันนี้ จะเลือนลา
ไหนราศีดูได้แม่ดูเป็นไหม
ดูให้พ่อดิ
แต่ใจที่ฉันเข้มแข็ง จะไม่แสดงออกมา และพร้อม
ไงไหนอะ
ที่จะ
ใหญ่แล้วเล็ก
รักมัน มองดวงดาวดวง
ไม่ใส่ให้หลาน
ขาเลยเหรอ
นี
<laughs> ข้อมือ
้ ไม่เคยเลือนหลีกหนี
ติดอะไรได้
ไปที่ใด ยังคงอยู่ที่เดิม
มีสองลาย
และส่องแสงเป็น
ดูเรื่องดูได้ยิ้วดูให้ไหน
เนี่ย
ดูลายให้พ่อดิน่ะ
ประกาย คง
ไอ้ตังมาป่ะ
หวังว่าเธอ
มาเด
มองดาว ดวงนี
เนี่ย้มีสองลายนี้
ชื่ออะไรนะพี่
จอน เม็ดทรายงามนะฮะเป็นมาคำใน Facebook นะฮะใน
อ๋อ <laughs>
YouTube
แบบนี้
มี 2 ลายนะฮะยังไงก็เข้าไปดูในเฟซผมได้นะฮะจอน
มีสองลาย
เม็ดทรายงามเดี๋ยวผมเขียนให้นะฮะ
อืม
ตอนแรกเนี่ยเข้าไปในเฟซเนี่ยก็จะเจอแต่กิจกรรม
ได้ไหม ตัง มานี่เร็ว
ที่ผมเล่นให้กับเด็กๆต่อต้านยาเสพติดงานของ
ปู่ซื้อให้เร็ว
อ๋อ
ปปส.
แต่มือเล็กเหมือนกันลองแล้ว
เขา ก็มีประมาณ 20 กว่าโรงเรียนนะฮะ
ต้องเหมือนพ่อใส่ได้
จ้ะ
เนี่ยจอน เม็ดทรายงามนะฮะ
จ้ะ
เอาลบ
แต่ถ้ากดเป็นเพื่อนพอกดเป็นเพื่อนปุ๊บมันก็จะเห็นเป็นวิดีโอ2เพลง
อ๋อ
แล้วผมรับเป็นเพื่อนถ้าไม่ได้รับเป็นเพื่อนเนี่ยจะไม่เห็นเพลงจะเห็นแต่กิจกรรมนะ
ว่าไง
จ้ะ
ฮะที่ผมต่อต้านยาเสพติดให้กับโรงเรียนต่างๆ
อ๋อค่ะ
ก็ช่วยแชร์ต่อได้นะขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ
จ้ะจ้ะ ค่ะ